กราบสวัสดีนะครับไม่รักแฟนเพจทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับน้องจุ๊บจิ๊บคนหล่อคนเดิมคนดีกันแน่นอนนั่นเองทุกคนยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้กับน้องจุ๊บจิ๊บกันด้วยละกันแล้วทุกคนโอเคนะเพราะทุกคนจัดไปวันนี้อยู่กับเกม Queen of Bounty สาวสวยโจรสลัดใจดีใจเด็ดของเราราชินีแห่งค่าหัวจัดไปเริ่มต้นที่มาละ10 บาทแรกของเราวันนี้ประเดิมที่ทุน100 บาทดูซิวันนี้กำไรของเราจะได้สักกี่บาทนะทุกคนไปเรื่อยละกันทุกคนวันนี้ชิวๆละกันนะทุกคนนะได้กำไรหลักแสนมาหลายวันแล้วทุกคนขอพักผ่อนกันบ้างแล้วกันทุกคนโอ้ยมาจังหวะนี้โอ้34 บาทจัดไปโอ้ยยังพอได้กำไรอยู่รู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวโอเคมายังพอได้ตัว A อยู่นะมา2 บาทจัดไปนะทุกคนโอ้ยเต็มจอกันสักขนาดนี้โอ้โหเวอร์บางอลังการโอ้โห มาดิโอ้โหสวยงามรำแต่ละเจอกันแน่นอน มานี่มันไงปืนคู่ของเราจัดไป24 บาทจัดไปโอ้โหสวยงามจำเฟี้ยวกัดเจียวทอดกันเลยทีเดียวมันคันโอเคมายังพอได้แผนที่แผนทางอยู่โอ้โหคูณ5ไปดีจังหวะนี้ มาเก็บที่กับทางของเราโอ้จังหวะนี้โอ้โหแล้วพีระมิดมาสวยงามโอ้โห219 บาทปรับมาที่20 บาทเลยดิปะวะเอาไงดีวะ20 บาทแม่งเลยกันมาทุกคนโอเคนะไปเลย confirm นะขี้เกียจเสียเวลาไปรอ300แล้วมันทุกคนเดี๋ยวไม่งั้นไม่ได้กำไรสักทีแล้วกันนะมันทุกคนโอเคไปเรื่อยๆแล้วกันนะบทมันจะได้ปรับก็คือปรับนะทุกคนแต่ถ้าเพื่อนคนไหนไม่อยากปรับไม่อยากปรับ20 บาทตอนได้กำไร200หรืออยากรอไปปรับตอนได้กำไร300อันนี้ก็แล้วแต่นะทุกคนแต่ว่าจุ๊บจิ๊บจะแบบขอรวบรัดตอนแล้วกันทุกคนโอเคนะยังไงก็ถึง300ก็ไม่ต้องปัดไม่ต้องปรับนะเราจะได้แบบเล่นกันต่อเผื่อบางทีแบบ เราอาจจะมีโอกาสได้กำไรมากกว่านี้ก็ได้แล้วกันทุกคนโอเคนะก็เหมือนเดิมนะทุกคนจุ๊บจิ๊บก็ช่วงนี้ก็จะติด การเล่นเทอร์โบกันมากนะทุกคนโอเคนะมาเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมลุ้นไปกับจุ๊บจิ๊บกันต่อแล้วกันทุกคนโอเคมาจังหวะนี้สวยงามรามแท้และเจอกันแน่นอนโอ้ยปืนคู่ของเรามาดีคูณ2ไปดีจังหวะนี้เย็ดเคมา203 บาทรู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวแล้วกันทุกคนโอ้ยแผนที่ไอ้เข็มที่เข็มทางของเราโอ้โหมาดิจังหวะนี้โอ้30 บาทจะไป มา100 บาทของเราจะไปโอเคคูณ3ไปดิโอ้ยมาจังหวะนี้เอของเราโอ้ยสวยงามจำเฟี้ยวกระเจียวทอดกันเลยทีเดียวครับ โอเคมาลงกันต่อดีกว่านะชาไปหน้าสักสัก มาลงกันต่อมาทุกคน545 บาทสวยงามรามแท้เลยถึงเรือนแน่นอนนะทุกคนโอเคมาเคมาที่จังหวะนี้โอ้โหคูณไปดิคูณ8ได้แล้วกันทุกคนโอเค คูณ8แพ้อะไรนะเมื่อกี้8 บาทนะทุกคนโอเคนะทุกคนโอ้โหมาจังหวะนี้เฮ้ยยังไงขอ 1,000 ได้ปะ 1,000 มีโอกาสถึงไหมไม่ถึงนะทุกคนโอ้โหเฮ้ยโอ้โหยากแล้วทุกคนโอ้โหมันเป็นตัว A ทั้งนั้นอะคิดว่าเป็นตัว K ถ้าเมื่อกี้มันเป็นตัว K ก็พอแต่ได้ลุ้นอยู่นะโอ้โหเรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวมันคัน โอเคจัดไปจัดไปต้องมีโอกาสได้กำไรมากกว่านี้แล้วกันโอเคมาในจังหวะนี้8 บาทจัดไปโอ้โหจำเฟียวกระเจียวต้องกันเลยทีเดียวโอ้โหตั้ง K ทั้ง A ของเรามาปืนคู่ไปอยู่กันโคเราโอ้โหมา230 7K เราเนี่ยต่อโอ้โห 1,000 มาแล้วโอ้โหชัยชนะครั้งนี้จุบยิบ Perfect very good ฟังฟักเกอร์ที่สุดโอ้โหอะไรมันจะจำฟิวจำทอดสักขนาดนี้พุทธคน440 บาท big win ของเราโอ้โหนี่มันแบบโอ้พระเจ้าโอ้โหนี่มันประทานโอ้กำไรกับจิ๊บๆเลยขนาดนี้มันคอนโอ้โห40 บาทจะไปเย็ดเก้หมาจังหวะนี้ตัว Q ของเรายังพอได้อยู่แล้วไงต่อโอ้โห6 บาทจะไปรักษาทุกโรคหรือไม่รักษาได้มากยิ่งกว่า3 4 5 โรคแล้วมันทุกคนโอ้โหมา60 บาทมาดิจังหวะนี้ ลุ้นกันต่อแล้วมันทุกคนโอเคมาดิจังหวะนี้โอ้โหได้ Q อยู่โอ้โหกี่ชิ้นไปเลยโอ้โห6 ชิ้นไปเลยทุกคนเฮ้ยยังไงได้ K ต่อโอ้โหแม่งเอ้ย combo กันไม่หยุดไม่หย่อนไม่หวั่นไม่ไหวเลยมันครับโอ้โหอะไรมันจะ perfect very good พาร์ฟอร์ฟักเกอร์สักขนาดนี้มาจังหวะนี้เก็บที่กับทางของเรา60 บาทจัดไปมันทุกคนโอ้โหมาลุ้นกันต่อดีกว่าโอมาตนากระไรแม่มาโอ้ยมาตัว K ของเราโอ้ยังพอได้อยู่โอ้ตั้ง A ตั้ง K ตั้งช่องไปดี340 บาท โอ้เกินไปได้กำไรกันสักขนาดนี้ก็เกินไปมาปืนคู่ของเรา40 บาทจัดไปโอ้โหจำเฟี้ยวแครเจ้าทอดกันสักทีเดียวมันทุกคนตัว Q มาต่อโอ้ยตั้ง Q ตั้งเก็บที่เก็บถังอะไรไง Q มาต่อโอ้โหไม่หยุดไม่หย่อนด้วยทุกคนโอ้ได้ A มาต่อโอ้โหมา 1,000 โอ้โหแพ้ 2,743 บาทโอเคประมาณกันต่อทุกคนโอ้ย80 บาทต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ อุตส่าห์ว่าจะได้ลุ้น scatter สักหน่อยแต่ไม่เป็นไรมันครับขออนุญาตทำการประมาณไปที่80 บาทก่อนแล้วกันโอ้โหกำไรมาสวยงามรำแท้ละถึงกันสักขนาดนี้ทุกคน เวอร์วังอลังการดวงแก้วริกูบัตฟันวัตฟักเกอร์ที่สุดเลยครับทุกคนโอเคเทอร์โบของเราจัดไปนาชาโอเคมาอุ้ยมาพอได้ K อยู่นะทุกคนรู้เรื่องกับเบื้องราวโอ้ย12 บาทมาจัดไปนะ24 บาทแล้วกันทุกคนโอเคมาลุกกันต่อดีกว่าโอ้ตัว K ของเรายังพอได้อยู่ทุกคนมานี่ หนีเป็นไง K มาอยู่อุ้ยมา Q มาดิโอ้โห480 บาทแล้วกันโอ้โหมาแผนที่แผนทางโอ้โหมาโอ้โห3,000แล้วมันทุกคนโอ้โหยัด K มา 3,443 บาทโอเคประมาณกันต่อทุกคนคนนี้ทำการประมาณไปที่120 บาทมันคนโอ้อะไรมันจะดวงดีกันสักขนาดไหนทุกคนโอ้ยมาเคเดี๋ยวจ้องไปดี450 บาทสวยงามบริกูบาฟาร์มาฟักเกอร์ที่สุดเลยนะครับทุกคนโอเคมาลงกันต่อดีกว่าโอ้โหตัว A ของเรายังพอได้อยู่แล้วไงโอ้โหตัว K มาต่อดิพี่โอ้ย อย่าดวงโคตรดีเลยครับทุกคนโอเคมายังพอได้ A อยู่ไปดี600 บาทโอ้สวยงามรามแท้แต่ลึงกันแน่นอนนะ มา120 บาทจัดไปนะทุกคนโอเคมันต้องลุ้นกันต่อดี มาสักทีสักทางโอเคมา Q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  ไปดิโอ้โหสวยงามรามเทและตะลึงกันสักทีเดียวมันกันโอเค249 บาทนะ มาอุ้ยมาตั้ง K ทั้งแผนที่แผนทางของเราสวยงามโอ้โหมาตั้ง K ทั้ง A ไปต่อดิเย็ด K โอ้โห combo ก็ไม่หยุดเลยมันทุกคนโอ้โหนี่จะ5,000อยู่ละมาลุ้นมันถึง5,000หน่อยดิ โอ้ยมาจะ5,000อยู่แล้วเย็ดเคโอ้โหอะไรจะดวงดีกันสักขนาดนี้วะทุกคนโอ้โหมา5,000มา5,000ดิ5,000ดิ5,000โอเค5,000สักทีโอ้โหเกินไปเกินไป โอ้โหกำไรกันมาไม่หยุดไม่หวั่นไม่หวั่นไหวเลยเพื่อนขาโอเค200 บาทจัดไป confirm baby มาลุ้นกันต่อดีกว่ามันคัน มา6 นาทีกว่าแล้วมันทุกคนมากำไรของเราต้องจำเฟี้ยวเกรดเจ๊ทอดกันมากเขาดีแล้วครับมันทุกคนโอเคมาลุ้นกันต่อดีกว่าโอ้มาตอนนะกระไรแม่มาโอ้มาตอนนะกระไรแม่มา80 บาทของเราจะไปจำเฟี้ยวเกรดเจ๊ทอดกันเลยทีเดียวมาลุ้นกันต่อดีกว่า โอ้สาวสวยจนสลัดใจดีของเราโอ้500 บาทยังพอได้กำไรอยู่โอเคมาคิวมาต่อดีจังหวะนี้โอ้ยังพอได้อยู่นะไงต่อ80 บาทจัดไปเอา110 บาทมาดิลงก็ต่อดีกว่า30 บาทจัดมาดิโอ้โหขอร้องเถอะนะขอได้กำไรมากกว่านี้นะครับโอเคมาเอมาดิจังหวะนี้ ยังไงต่อโอเคมานี่จังหวะนี้เอมาโอ้ยเอเต็มช่องไปดีโอ้โหอย่าไปกลัวมันต้องเขากำไรของเราต้องมากันมากกว่านี้แล้วครับมันต้องกันโอเคมา ตัวเองพอได้อยู่แล้วกันมันต้อง200 บาทจัดไปโอ้ยเคมา มันต้องแบบนี้สิวะ เนี่ย90 บาทจัดไปสวยงามรำได้เลยกันแน่นอนแล้วมันก่อน มาโอ้ยตั้งคิวมานี่เต็มช่องไปดีจังหวะนี้โอ้แบบที่เป็นทางไงต่อ เฮ้ยกำไรของเรามันล่อยหลอลงไปทุกทีมันเนี่ยขันแล้วมันอะไรกันมันเนี่ย จะมีการได้กำไรมากกว่านี้หรือเปล่ามันต้องกันโอ้โห7 นาทีกว่าแล้วชิบหายแล้วมันต้องกันโอ้โหหายไปเรื่อยๆอุ้ยมาในที่สุดก็ได้เข้าโบนัสสักทีมาดิโอ้โหกำไรของเรามันต้องขึ้นไปมากกว่านี้ดิวะ มาดูสิว่าเข้าโบนัสรอบนี้จะมีโอกาสได้ลุ้นได้เข้าโบนัสในโบนัสหรือเปล่าวะเนี่ย ไม้อะไรก็เกิดแล้วไม้ต่อไปโอ้ยังพอได้อยู่ทุกคนแพ้ที่มันทำมาดิลูกพี่มาดิ มาลุ้นกันต่อนะเพื่อนทุกคน3,441 บาทโอเคมานี่120 บาทจัดไปรักษาทุกโรคหรือไม่โอ้ยังไงต่อมาวายมาต่อวายมาต่อดีโอ้แผนที่เป็นทางมา แผนที่เป็นทางตกลงมาต่อแล้วก็3,060 บาทโอ้โหสวยงามรำเต้นอะไรแน่นอนแล้วทุกคนโอเคมาตัวเคยังพอได้อยู่แล้วไงต่อโอ้โหยังเกลืออยู่แล้วกันทุกคนโอเคมาอียังพอได้ตัวคิวอยู่นะ90 บาทจัดไปโอ้โหสวยงามรำเต้นอะไรกันแน่นอน ตัวเอมาดิ จังหวะนี้ ยังไงต่อโอ้โห มายัดเข้มา10,000 บาทเข้ามาแล้วทุกคนโอ้ยสาวสวยโคตรเยอะเลยโอ้ยเยอะโคตรพลาดเลยทุกคน4,140 บาทโอเค 11,121 บาทแล้วทุกคนโอเคมายังไงโอ้ยสองไม้ที่เหลือเฮ้ยยังไงไม้นี่ยังพอได้อยู่แล้วไงไปที่ไปทางโอ้โหยังได้เออยู่เฮ้ยยังไงโอ้ยเอมาโอ้โหไปที่ไปทางมาต่อด้วยทุกคนไปดีคูณ20ไปดีโอ้คูณ20ไปดี14,000แล้วทุกคน มาสุดท้ายยังไงขอกำไรหน่อยดิอุ้ยขอกำไรหน่อยขอกำไรหน่อยโอ้โหยัดเข้ไอ้เหี้ย15,000มาเดี๋ยวจุ๊บจิ๊บขออนุญาตทำการประมาณไปที่400 บาทแล้วขอเล่นอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันทุกคน นะคิดว่าคงไม่เอากำไรอะไรเยอะหรอกมั้งเพื่อนทุกคน มาเดี๋ยวขอลุ้นหน่อยแล้วกันเผื่อจะมีโอกาสได้กำไรมากกว่านี้อีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันทุกคนโอ้โหคิดว่าจะไปจบมากกว่านี้แล้วกันทุกคนโอเคมายังเกลืออยู่ยังเกลืออยู่ เฮ้ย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 ไปดีโอ้โหเฮ้ยกูนึกว่าจะได้เข้าโบนัสอีกแล้วเมื่อกี้เห็นบัวไอเห็น scatter ของเรามา4ชิ้นนะทุกคนโอเคมา ยังเกลืออยู่ทุกคน ไปเรื่อยๆแล้วกันมาเอนี่เป็นไง100 บาทของเราจัดไป ก็มาดีกว่าทุกคน60 บาทไปดิจังหวะนี้200แล้วทุกคนโอ้ยยังเกลืออยู่ทุกคน นี่ สาวโสดจนสลัดใจดีของเรา 2,100 ทุกคนโอเคมาโอ้ยมาลงกันต่อดีกว่าทุกคนเผื่อจะมีโอกาสได้กำไรมากกว่านี้แล้วกันโอ้ยมาจังหวะนี้เก็บที่เก็บทางโอเคมาผมทุกคนโอ้18,000โอเคมาพอแล้ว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 ไม่เล่นต่อเลยกันทุกคนโอเคนะวันนี้นะจุ๊บจิ๊บก็จัดไปที่ทุน100 บาทของจุ๊บจิ๊บเล่นได้กำไรสูงสุดอยู่ที่ 18,361 บาทนะทุกคนกำไรเริ่มต้นที่10 บาทตอนนี้ปรับสูงสุดอยู่ที่400 บาทถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบสนใจนะทุนน้อยสายทุนน้อยร้อยรักสายทุนน้อยต่อยหนักทุนน้อยแล้วได้กำไรหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็มาดูคลิปวิดีโอนี้นะฮะจบคลิปวิดีโอนี้แล้วลองนำเทคนิควิธีการเล่นของจุ๊บจิ๊บไปเล่นดูกันได้นะส่วนเทคนิคใหม่ก็คือเทอร์โบก็นะถ้าสนใจก็ลองนำไปกดเล่นดูกันได้แต่ถ้าไม่ชอบความรวดเร็วชอบความช้าความอื่นก็อย่าไปเล่นกันละกันทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็เพียงพอแต่เท่านี้ นะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กให้จับจุ๊บจิ๊บด้วยละกันมันทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะ Queen of Bounty ของเราและจุ๊บจิ๊บคนเรากับเดิมคนดีคนนี้แน่นอนก็ต้องขออนุญาตกราบลาเพื่อนๆไปตอนสุโขสุขคนไปก่อนพบกันใหม่ขึ้นมาสำหรับที่สกุลบาทเราไปจบๆแล้วเจอกันนะชาปะเป็นนางสกุลสเขาสวยงามรับไทยเราจะเรื่องบริกูรัฟฟอร์ฟักเกอร์ที่สุดเลยครับทุกคน